สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้จะมาร้องเพลง สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์ก วันนี้เราจะมาร้องเพลงฤดูร้อน กับ
ชื่ออะไรคะ
มอส สะพานปูน ชื่อจริงชื่อวิริยะ นั่นยูยี่ ดูบรรยากาศ
เอาเลย
เข้ากับฤดูร้อนมาก
นี่คือหนองอะไร
ห้วยหนองคลองบึง <laughs> ยังไม่รู้อะไร อ่ะ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนบนท้องฟ้าไม่เป็น เดิม ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนเงาเหมือนกับเธอ เก็บน้ำตา จำได้แค่นี้
โอ้โห โซโล่กีต้าร์ครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> เพลงยังอีก สวัสดีครับ
พอแล้ว
สวัสดีครับคนนี้ล่ะ
สวัสดีครับ